สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ล้างคาบูเจ้าตัว เวฟ100ตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าเวฟ100หน้าตาเพชรนะครับ ก็ก่อนที่ว่าจะล้างคาบูเนี่ยผมก็ได้เช็คแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะ อันนี้ผม ได้ทำการเปิดสวิตช์ไว้แล้วนะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะไฟมาปกตินะครับแต่ว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ นี่นะดูนะ เพื่อนๆน่าจะเห็นประกายไฟอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่ารถสตาร์ทไม่ติดเนี่ยผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคาบูครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย ก็ จะมา ถอดล้างคาบูนะครับนี่นะครับก็ ง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวแกะน็อต2ตัวที่ยึดคาบูนะแล้วก็ตรง คอคาบูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเวลาถอดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ ค่อยมาดูวิธีการรื้อคาบูนะครับ นี่นะครับก็ได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกแล้วนี่นะครับ สายที่จะต้องถอดนะครับนะ สายคันเร่งนะครับแล้วก็น็อตที่จับยึด2ตัวนะครับแล้วก็ถอดออกจากหม้อกรองแล้วก็สายน้ำมันนะครับทีนี้เราจะไปดูวิธีการล้างคาบูกันเลยนะครับ มาดู นะครับ นี่นะครับก็มาดูวิธีการล้างคาบูเลย อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับนี่นะครับ ไขควงหัวแฉกแบบนี้นะ แล้วก็ไปหาแปรงสักอันหนึ่งนะ ทีนี้ เราก็จะมาเริ่มแกะคาบูนะครับแล้วก็ เทน้ำมันสักนิดหนึ่งนะครับ มานี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการแกะคาบูนะครับ นะครับ ก็ ลำดับแรกเราก็แกะถ้วยคาบูออกมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราจะดูสภาพข้างในก่อนนะครับ ว่าประมาณไหนเนี่ย ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ น้ำมัน แห้งนะครับ ก็ อันนี้ผมได้ทำการเทน้ำมันออกไว้แล้วนะครับ แต่ว่าก็มี นี่นะครับ มันก็จะมี ลูกลอยนะครับ แล้วก็เข็มลูกลอยนะครับนี่นะครับ ก็ ตั้งไว้ในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราจะถอดเจ้าตัวนมหนูตรงนี้นะครับ ออกมานะครับ นี่นะครับ ถอด ตัวใหญ่ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นนมหนูหลักนะครับ ก็ถอด นี่นะครับ อ๋อ มันจะหลุดพร้อมเจ้าตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ถอดมาทั้งเสาเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ รูพวกนี้เนี่ยต้องทะลุหมดนะครับ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราถอดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นนมหนูอากาศนะครับ หรือว่านมหนูที่ควบคุมรอบเดินเบานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สภาพด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้เนี่ยเราก็จะล้างถูๆแบบนี้นะครับอันที่จริงเราก็ต้องดูเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่ขอแกะดูนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นแผ่นไดอะแฟรมนะครับ ถ้าเราไปแกะมันอาจให้ เกิดให้การฉีกขาดได้นะครับ ผมก็จะล้างประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ก็ล้างเจ้าตัวอุปกรณ์ข้างในตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นมหนูเดินเบานะครับหรือว่านมหนูอากาศนะครับ ก็ ถูๆแบบนี้นะ จิ้มจิ้มให้มันเข้าในรูแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต้องทะลุทุกรูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่ารูมันทะลุหรือยังนะครับ ถ้าไม่ทะลุเนี่ยเราก็หาสายไฟเล็กๆแย่นะให้มันทะลุเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ยังไม่ทะลุนะมันตันครับ เราก็หาอะไรมาแย่ๆดูนะครับ นี่ยังตันอยู่นะครับ ที่จริงถ้าเพื่อนๆมีถังลมก็ดีเลยนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ เรา พยายามให้มันทะลุนะครับ อันนี้มัน ยังไม่ทะลุนะครับ เดี๋ยวผมหาเศษอะไรมาแคะแคะเคลียร์นะครับ รูข้างในนี้นะครับ รูนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขนาดรูนี้ยังตันเลยนะครับรถจอดทิ้งนานนะครับรถคันนี้นะครับ ดูขนาด ยังอันนั้นอยู่นะครับ มันก็ยังตันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราหาอะไรมาเขี่ยๆนะครับ นี่ผมเอาเข็มหมุดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ไม่รู้นี่นะครับเห็นหรือเปล่านะครับ รูมันทะลุไปฝั่งนู้นก็ถือว่าโอเคแล้วอันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเห็นอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็เราก็จิ้มรูเล็กๆตรงนี้นะครับให้มัน ทะลุหมดเลยนะครับนี่นะครับอย่าให้ตันนะครับก็ดูนะครับ จิ้มไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ อันนี้รูเนี่ยจะโฟลว์น้ำมันนะครับ นี่นะครับ ก็พวกรูเล็กๆนี่ต้องดูผ่านแสงนะครับถ้ามันทะลุไปอีกฝั่งก็โอเคนะครับก็จบนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าตัวนมนูนหลักนะครับ นี่นะครับ ก็สังเกตว่ามันทะลุไปแล้วนะครับแล้วก็รูเจ้าตัวเล็กๆอันนี้ก็ทะลุหมดแล้วนะครับผมแทงทะลุหมดแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าจบนะครับตัวนี้นะครับก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับพอได้แบบนี้เราก็ แยกเก็บไว้ต่างหากนะครับรอประกอบนะครับก็พวกนี้ก็ ล้างปกติเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับลูกลอยนะครับ แล้วก็ จะตัวเข็มเนี่ยนะครับเข็มลูกลอยเนี่ยเราก็เอามือนะครับนวดนวดนะครับ นี่นะครับนวดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต้องนวดแบบนี้นะครับ เอามือเป็นทำแบบนี้แล้วก็นวดนะครับ มันก็จะใช้ได้ หน่อยนึงนะครับ ถ้ามันใช้ไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็ค่อยสั่งชุดซ่อมคาบูนะครับอันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เริ่มได้แล้วนะครับก็แยกไปนะครับ ทีนี้ เราก็เอาคัตเติ้ลบัตนะครับ แย่รูนี้ด้วยนะครับ ที่เหลือก็ทำความสะอาดโดยปกติเลยนะครับเนี่ย ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เอากระเตื้องบัตรที่ว่าแคะหูนะครับก็ ปั่นในรูนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอากระเตื้องบัตรแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ เราก็เอากระเตื้องบัตรแคะหูแบบนี้นะครับก็จุ่มน้ำมันเล็กน้อยนะครับแล้วก็เข้าไปปั่นข้างในนี้นะครับ นี่นะครับ ปั่นสัก ประมาณหนึ่งนะครับก็สังเกตดูรูด้วยนะครับก็รูสะอาดหรือยังนะครับมีขี้ตะกันอีกหรือเปล่านะครับ ต้องให้เรียบๆนะครับรูนี้นะครับ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แล้วถ้ามีลมก็เป่าด้วยลมนะครับ นี่ผมเป่าด้วยลมปากธรรมดาเลยนะครับ อีกอันนะครับอีกอันหนึ่งนะเป็นรูปรับรอบเดินเบานะครับเนี่ยแกะมาดูนะครับ นี่นะครับ คาบูก็วิธีล้างก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าไม่มีประสบการณ์กันเลยเนี่ยมันก็ ยากอยู่นะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ถอด ล้างทำความสะอาดนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนรูข้างในก็ มันจะมีสปริงนะครับแล้วก็ หย่อนน้ำมันแล้วก็เป่านะครับ นี่นะครับหย่อนน้ำมันแบบนี้นะครับ นี่หย่อนน้ำมันเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็เป่านะครับหรือว่าเป่าจากรูนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะหย่อนน้ำมันนะครับแล้วก็เป่านะครับ ที่จริง ถ้าเพื่อนๆมีปั๊มลมก็โอเคเลยนะครับส่วนมากผมก็ใช้วิธีกับเป่ากับปากก็โอเคแล้วนะ ทีนี้เราก็เป่า ช่องนี้ทั้งคู่เลยนะครับ ใช้วิธีเป่าปากก็พอแล้วนะ นี่นะครับก็ทีนี้ เราก็จะไปประกอบ เข้าที่เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ อันนี้ก็สะอาดพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับก็หมุนให้สุดก่อนนะครับพอนี่มันสุดแล้วก็คลายสัก รอบครึ่งก่อนนะครับแล้วก็ต้องไปปรับอีก ต้องไปจูนอีกรอบหนึ่งที่ตัวรถนะครับ ทีนี้ เหลือเจ้าตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายนะครับตัว นมนูอากาศนะครับนี้รูยังไม่ทะลุเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปเวลาไปจี้เจ้าตัวรูให้ทะลุก่อนเรียบร้อยครับแล้วก็ค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคแล้วนะครับ นี่นะครับก็น่าจะเห็นอยู่นะครับ นี่นะเมื่อกี้เห็นเนี่ย เมื่อกี้มันทะลุเห็นแล้วครับ นี่เมื่อกี้นี่นะครับสังเกตว่ารูมันทะลุเลยนะครับ เมื่อกี้ผมปรับให้มันดู นี่นะครับก็ สังเกตนะครับรูมันทะลุแล้วนะครับทีนี้ เราก็ประกอบคืนนะครับนี่นะ เมื่อเราเช็คแล้วทะลุแล้วนะครับก็ใส่คืนนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาประกอบ ให้ ประกอบที่เดิมนะครับแล้วก็ แล้วก็พอประมาณนะครับ มาสุดแล้วก็พอนะครับ ทีนี้ ก็ประกอบนูหลักกันต่อนะครับนี่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็พอมันสุดเกลียวก็ล็อกพอประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ก็ตามด้วยลูกลอยนะครับนี่นะครับใส่เข้าไปนะครับ เข็มลูกลอยนะครับ แล้วก็ตามด้วยลูกลอยนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะครับนี่นะ นี่นะ แขวนเข้าไปแบบนี้นะ นี่นะให้มันติดรอยแบบนี้นะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะ แล้วก็เอาสลัก ใส่เข้าไป ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่ฝาครอบเข้าไปนะครับ ก็ก่อนจะใส่เราก็ทำความสะอาดฝาครอบนี้นะเพราะฝาครอบนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เอา น้ำมันนะครับก็ล้างๆแบบนี้ก็พอเลยนะครับ ปกติผมก็ทำแบบนี้เองนะครับก็จบนะครับ นี่นะ แต่ว่าถ้าเป่ากับปั๊มลมเนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับ แต่ว่าผมทำประมาณนี้ก็โอเคจบทุกงานนะครับ นี่นะถ้ามีเศษ ขวางเจ้าตัวรูเนี่ยก็ขัดๆนะครับ มันจะมีคราบกาว นี่ก็ขูดออกนะครับให้มันทางเดิมน้ำมัน มันดีนะครับตรงนี้นะ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะ นี่นะก็ หลังจากที่ว่าเรา เป่าอะไรทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้เนี่ยเราก็จะประกบนะ ส่วนวิธีการประกอบคาบูของผมผมจะไม่ใช้กาวนะเพราะกาวจะไปอุดร่องทางเดินน้ำมันนะก็ ผมส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้น้ำกาวนะ นอกจากเราประกอบไปแล้วเนี่ยมันเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยผมก็จะถอดมาทากาวอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าอันที่จริงผมจะใส่แบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าน้ำมันมันซึมหรือว่ามันไหลออกยังไงเนี่ยก็ ถึงจะทากาวนะครับ จำพวกคาบูแบบนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำทากาวนะครับ มันจะไปอุดทางเดินน้ำมันนะครับก็ ทางที่ดีเพื่อนๆอยากทำก็ลองแบบไม่ใส่น้ำไม่ใส่กาวก่อนนะ ถ้ามันไม่รั่วก็โอเคนะถ้ามันรั่วซึมหรือว่ายังไงนะก็ค่อยทาอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าจะทาจริงก็ต้องทาบางๆนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ ก็พอเวลาขันสุดเกลียวแล้วเนี่ยก็ ย้ำต่ออีกนิดเดียวนะก็พอนะครับ นี่นะสุดเกลียวก็ย้ำอีกนิดหน่อยก็พอนะทีนี้เนี่ย ก็มันจะมีกรองที่ตรงนี้นะ ก็ลองถอดดูก่อนนะว่ามันมีสิ่งสกปรกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่นะ ก็ไปหาประแจเบอร์17นะครับก็ทำการ เคาะแบบนี้นะ มันจะมีกรองนะครับข้างในนะครับ มาดูนะครับโอ้โหนี่นะครับ นี่นะครับ ดีนะผมถอดก่อนนะครับนี่นะ ก็ ขูดออกให้หมดนะครับ มันมีคราบขี้ดินนะครับ นี่นะครับ เต็มไปหมดนะครับ ก็ กรองตัวนี้เนี่ยก็จะกรอง ขั้นสุดท้ายนะอันนี้กรองติดคาบูเลยก็เลยกันนะครับเขาเรียกว่า กรองติดคาบู ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ขูดล้างใส่ เราขูดแล้วเราก็ล้างน้ำมันแบบนี้นะครับสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป่านะครับ มานี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับเศษทรายนะครับ ใช้วิธีเคาะแบบนี้นะครับมัน นี่นะครับดึงออกแล้วนะครับ ก็ข้างในก็โอเคนะครับสะอาดอยู่นะครับนี่นะครับข้างใน ก็ที่เหลือก็ดูนะครับกรองนะครับว่า เป็นประมาณไหนนะครับ นี่นะ ก็ลองปัดปัดถูๆนะครับนี่นะครับมันเป็นกรองผ้านะครับกรองตะแกรงผ้าเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็เป่าทำความสะอาดแล้วก็ใส่กลับคืนที่เดิมนะครับกดเข้าไปให้สุดแบบนี้นะครับ นี่นะครับหลังจากทำความสะอาดแล้วก็ หมุนล็อกเข้าไปนะ โอเค นะครับ ประมาณนี้นะพอตึงมือก็พอแล้วนะครับ ทีนี้ ผมก็จะพาไปประกอบที่รถนะครับ ก็ จะถ่ายให้ดูตอนเสร็จเลยนะครับเพราะมันค่อนข้างลำบากนะครับ ก็ผมจะประกอบใส่ที่แป้นดีดใส่ลูกเร่งอะไรเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ อันนี้หลังจากที่ว่าผมประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ มันมีรอยซึมหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะถอด ทากาวนะครับ ทีนี้ ผมจะลองมาสตาร์ทให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะครับว่ามันสตาร์ทติดแล้วนะ นี่นะครับ ก็ โอเคแล้วนะครับ ก็ มันมีเจ้าตัวรอยน้ำมันอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ นี่นะครับ ก็ อันนี้มันมีรอยรั่วอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดอีกรอบหนึ่งมาทากาวนะครับ แต่ว่ารอบเดินเบาก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็เร่งก็โอเคแล้วนะครับ ก็ เป็นอันว่าจบวิธีการล้างคาบูนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะถอดมาแกะทากาวอีกสักนิดหนึ่งนะครับ มันมีรอยรั่วตรงนี้นะครับ ข้อต่อนะครับ ก็ เดี๋ยวถอดมาทำทากาวก็จบแล้วนะครับ ก็ ส่วน วิธีการตั้งรอบเนี่ยก็ สกรูอากาศผมก็อันนี้ผมได้หมุนรอบครึ่งนะครับ ก็ ส่วนถ้าเพื่อนๆจะจูนยังไงก็ต้องไล่จูนนะครับ เรากอคันเร่งนะครับ แล้วก็ ปิดนะครับ แล้วก็ค่อยๆเปิดนะครับ เปิดค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดนะครับ เปิดจนเครื่องมันเร่งเองนะครับ ก็จุดตรงนั้นเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบเป็น อันเรียบร้อยนะครับ วิธีการถอดมาล้างคาบูนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมันมีอาการซึมหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดแล้วก็ทากาวก็จบแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับที่ว่าใช้เวฟ100เจ้าตัวนี้นะครับ เวฟ100ตากเพชรนะครับ เผื่อรถเพื่อนๆมีอาการสะดุดก็ลองแกะมาล้างคาบูอย่างที่ผมทำนะครับ ก็ เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ